สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็เจอปัญหานะครับเครื่องนะครับ เครื่องสแกน ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ แบรนด์นี้เลยนะครับ ตัวของผมนะที่มันเป็นนะที่ ก็คืออาการของมันเนี่ย มันมีอาการขึ้นว่า error นะครับ error ของตัวการ์ดนะครับ คือ ที่เจอนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน error นะครับ ให้เราถอดฝาหลังนะครับ ตัวนี้ครับ ถอดฝาหลังน็อต4ตัวนะครับ มันก็จะเนี่ยประมาณนี้นะครับน็อตฝาหลัง4ตัวนะครับ แล้วก็ทำการไอตัวนี้กดเข้านะครับ แล้วมันจะเด้งออกมา แล้วก็ทำความสะอาดมันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปคืนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหายนะครับ ก็โชคดีไปนะครับ แต่ถ้าในกรณีเหมือนผมนะครับ มันไม่หายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่หายเนี่ย เราก็ต้องซื้อการ์ดมาเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่า การ์ดนะครับของเดิมนะครับ มันติดมามันจะเป็นการ์ด4จิกนะครับ ก็ผมก็ได้หา ต่ำสุดแล้วก็ได้ที่ 32 นะครับ ก็จะเป็นการ์ดแท้นะครับ แนะนำนะครับหาการ์ด memory card เนี่ยต้องเป็นแท้เท่านั้นนะครับ เพราะว่า โอกาสที่มันจะเสียอีกมีสูงนะครับ เพราะว่าเมมที่แถมมาคุณภาพมันอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ พวกนี้นะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคา ใน Lazada นะครับ ก็ไม่ถึง100นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ เป็นของแท้นะครับ ต้องเน้นเลยนะครับ เป็นของแท้นะครับ ทีนี้นะครับ เราเสียบเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ปุ๊บมันก็จะมีสายนะครับ สายของมันเนี่ย บางทีนะครับ อย่างของผมนะครับ เสียบเข้าโน้ตบุ๊กเนี่ย เสียบเนี่ย ปกติบางเครื่องนะครับ เสียบเข้าโน้ตบุ๊กนะครับ เชื่อมต่อนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ตำแหน่งที่มันจะขึ้นนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ไอคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เข้ามาตำแหน่งนี้ บริเวณตรงนี้นะครับ มันจะเด้งมาให้เรานะครับ ส่วนเครื่องผมเนี่ยมันไม่เด้งนะครับ ถ้าในกรณีที่มันไม่เด้งมานะครับ ก็วิธีอีกวิธีหนึ่งก็ง่ายๆเลยนะครับ เราถอดออกนะครับ ถอดออกจากตัวนี้นะครับ แล้วก็หา ตัวที่มันเป็นเสียบ memory แยกแบบนี้ครับ ประมาณนี้ ก็คือเราจะเชื่อมต่อ โดยตรงเลยนะครับ ก็ส่วนตัวนี้อันนี้ผมทำให้ดูนะ เพราะว่าผมไม่อยากถอดออก เพราะว่ามันอัปเดตอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็อันนี้ผมจะทำให้ดูนะเราก็เอามาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมก็เสียบเข้าไปในโน้ตบุ๊กนะครับ นี่นะครับ ก็พอเราเสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งมานะครับ อันนี้ในกรณีที่เราเสียบเข้าไปเสียบสายนะครับ USB แล้วมันไม่เข้าไม่เด้งเข้าเครื่องโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้เข้าแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะว่างพยายาม format นะครับ ตัวนี้ format แล้วนะครับ แล้วก็ ไปหาดาวน์โหลดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เรามันจะเป็นแบบ แฟ้มแบบนี้นะครับ เราก็ทำการแตกไฟล์นะครับ แต่ส่วนนี้ผมแตกไฟล์แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามอย่า copy แบบนี้เลยนะครับ ไม่เอานะครับ ถ้า copy แบบนี้นะครับ เครื่องตรวจไม่เจอนะครับ ก็ให้เราเข้าไปนะครับ เข้าไปแล้วก็ รูดทั้งหมดนะครับ แล้ว copy นะครับ นะคัดลอกนะครับ อันนี้ก็ copy แล้วนะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาที่ memory นะครับ ที่เราอันนี้ไว้นะครับ เราก็วางนะครับ มันจะมีความจุประมาณ 16.6 เมกะไบต์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ออกได้เลยนะครับ เวลาออกอย่าลืม ถอดแบบปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เอาตัวที่เรา ดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ดาวน์โหลดอัปเดตไอ้รุ่นใหม่หรือว่าบางทีถ้าการ์ดมันเสียนะครับ เราก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยเราก็เสียบเข้าไปนะครับ พอเราเสียบเข้าไปนะครับ เราก็เสียบไว้ในโน้ตบุ๊กนะครับ สายประมาณนี้แหละ เสียบไว้โน้ตบุ๊กนะครับ ก็เดี๋ยวมันเวลาเรากดเข้ามานะครับ เดี๋ยวมันจะอัปเดตของมันเองนะครับ ของผมก็อัปเดตเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ลองกดดูนะครับ มีรุ่นมีอะไรมาแล้วนะครับ ก็ประมาณ 29 นะครับ รุ่นนะครับ ยี่ห้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ของผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ ก็ปัญหาที่ผมพบเจอนะครับ ก็จะเป็นเครื่องรุ่นนี้นะครับ นะฮะ ก็ทุกวันนี้มีขายเยอะนะครับ ปัญหานะครับ แก้ไขกันไปนะครับ ถ้าเกิดเสียอะไรก็ คนที่เคยเจออาการยังไงก็แนะนำผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งมีปัญหานะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องก็ใช้งาน คู่กันกับไอ้ Doctor API นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ของผมก็พร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ มีอะไรก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีฮะ